เมตตาอุปบารมีสัมปันโนเมตตาปรมัตถบารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาบารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอุเบกขาบารมีสัมปันโนอุเบกขาอุปบารมีสัมปันโนอุเบกขาปรมัตถบารมีสัมปันโนเมตตาไมตรีกรุณามุทิตาอุเบกขาบารมีสัมปันโนอิติปิโสภะคะวาอิมานิภัตตานิสัปปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากันเจวะมาตาปิตุอาทินันจะ ยาตานังทีฆรตังหิตายะสุขายะ
เป็นเต้าหู้เหรอครับ
ปลากายเจ
อ๋อครับ
ถ้าถามว่าทำไมอร่อย
ครับ
อันนั้นเจเหรอพี่ ค่ะจะใส่เนื้อปลา ปลากายเจอ๋อ
คุณอันนี้จะร้อนไหมคะลองหน่อยไหมคะ
ยังไม่ร้อน
อันนี้ใช่เลยอ๋อ
ไก่ไก่
ไม่ต้องเยอะนะคะพี่น้อยหนึ่งก็พอนิดนึง กล้วยค่ะ แม่ชีเร็วหน่อยค่ะเพราะเราทานข้าวค่ะค่ะ แล้วก็เอานั้นค่ะ
สัทธาโสทิ ภวันตุเต
จ๋า
คืออย่างที่ผมกล่าวนะครับว่าเดี๋ยววันนี้เรามาร่วมใจกันนะครับส่งใจถวายพระพรให้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับหายจากอาการประชวรในเร็ววัน เพราะฉะนั้นพิธีต่อจากนี้ไปก็คือเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็ให้พวกเราทุกคน
ทิวัฒโน เอวังตวังวิชโย โหหิชยาสุชยกินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินานิ
ลำดับที่ 7 สมาคมชาวเหนือคุณสมพรชัยราชและสมาคมชาวอีสานคุณสุจินต์อินจันทร์ครับ
ยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอภราชิต
ลำดับสุดท้ายศูนย์ปฏิบัติธรรมอัมสเตอร์ดัมคุณโคสิทธิ์บุญลอย และชมรมดนตรีไทยในราชอาณาจักรเนเธอร์แลนด์คุณวสินทร์บุญมา
นังอาคาปะโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคลังสุภาพาตังสุ ติ
ข้าพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเฮกตลอดจนพสกนิกรชาวไทยที่พำนักอยู่ในเนเธอร์แลนด์ และครอบครัวขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาส น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดีและขออาราธนาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกจงโปรดอภิบาลและปกปักรักษาให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเจริญมีพระชนมายุยิ่งยืนนานทรงพระเกษมสำราญด้วยพระพลานามัยแข็งแรงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยอันประเสริฐและทรงเป็นมิ่งขวัญปกเกล้าปกกระหม่อมปวงชนชาวไทยตลอดไปชั่วกาลนาน ควรมิควรแล้วแต่จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมขอเดชะ
วรหฤทัย ดุจจะถวายชัย ชัยโย
ขอพระองค์ทรงพระเจริญใช่
ใช่โย ใช่ ใช่โย
จากบ้านตัวโช ยกแขนสุดแสนลงลำสิอวยแทนลายลอยใจไว้บอยน้ำอายแขนกายเจ้าเบื้องกายเดินน้ำกันสลายบายเดินน้ำกันสลายบายเดินพายพายถนนดำ จนละคนก็มี ไหล มาถวายพระพรชัยดังดาวดินป่าตัวผู้หญิงเขาก่อนน้ำกันคนอ้อน
จากกิจกรรมนะคะพ่อดีเด่นแล้วก็คนดีศรีสังคม ในปีนี้ได้มีการคัดเลือกคุณวศินทร์นะคะเป็นพ่อดีเด่น 2014 ค่ะ
และพ่อคนสุดท้ายคือพ่อของสรรพสัตว์วัฏสงสารทั้งหลายคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมสะสมมาในชีวิตจนเกือบจะ40 ปีแล้วเห็นความทุกข์เห็นความ อะไรต่างๆของคนทั่วไปในเนเธอร์แลนด์ที่มาคุยกับหลวงปู่ มาซึมซับท่านก็จะสอนธรรมะคือท้ายที่สุดแล้วไม่มีอะไรดีไปกว่าธรรมะนะครับธรรมะในการดำเนินชีวิตดำเนินทางสายกลาง ใช้กับตัวเองใช้กับครอบครัวได้เสมอนะครับก็ฝากไว้แค่นี้
ค่ะขอขอบพระคุณมากเลยค่ะ
นะรางวัลนี้ค่ะมันเหมือนเป็น ความหมายที่เป็นพลังใจของการให้พลังใจผู้อื่นในการทำความดีต่อไปไม่ว่า จะเพื่ออะไรก็แล้วแต่เพราะว่าทุกครั้งที่ตัดสินใจเป็นผู้จัดกิจกรรมเนี่ยค่ะไม่เคยคิดเลยว่าจะทำได้ด้วยตัวเองคนเดียวเพราะฉะนั้นรางวัลนี้สำหรับหลุยเนี่ยค่ะก็เหมือนกับว่าเป็นพลังใจ จากที่รวมถึงเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกคนแล้วก็นั่งอยู่ตรงนี้หลายๆท่านนะคะ
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตภวันตรายโยสุขีทีฆายุโก
ค่ะอันนี้ของคนดีสีสังคมค่ะ ค่ะแล้วของขวัญด้วยนะคะ ของขวัญอันนี้ฝากมาให้จากแม่ดีเด่นค่ะคุณน้าเดียเหมน้อยนะคะเป็นเทียนสวยงามครอบครัวของบุญมานะคะเชิญเลยค่ะ
และรางวัลต่อไปเป็นรายการพ่อดีเด่นนะครับ
ค่ะพ่อดีเด่น 2014 ค่ะ พร้อมกับของขวัญแล้วก็พวงมาลัยด้วยเช่นกันนะคะ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะ
ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยจริงๆเลยค่ะแล้วก็ขอ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ
รางวัลที่หนึ่งเนี่ยคือคุณ นพรัตน์โสโท นะฮะซึ่งไม่แน่ใจว่าวันนี้เข้ามาร่วมงานด้วยหรือเปล่า นะฮะถ้าไม่มาก็จะฝากไว้ที่วัดพุทธวิหารนี่นะฮะเขาเขียนว่า ทะ ทรง เป็นสายน้ำหล่อเลี้ยงจิต ทะทรงคิดค้นสร้างทางสวัย ทะทรงเป็นศูนย์รวมร้อยดวงใจ น้ำพระทัยทรงล้นปัตตภี แม้ลำบากยากเข็น เส้นทางราช ทรงประพาสเสด็จ ทะทรงศรี มอบรอยยิ้ม ของพ่อหลวงเพื่อปวงชี จอมมุนี มหาราชองค์ราชัน อันนี้คือได้รับรางวัลที่หนึ่งนะฮะ คุณนพรัตน์โสโทเนี่ยเขาอยู่ เขียนเบอร์โทรอะไรไว้ให้เรียบร้อยนะฮะก็ต้องขอกราบแสดงความยินดีด้วยนะฮะ
ประเด็นถัดไปก็คงจะต้องขอกราบลาผมกับภรรยาต้องกราบลาทุกท่านนะฮะ เพราะว่าได้เวลาแล้วอย่างที่ หลวงพ่อบอกว่า ต่อไม่ได้อันนี้เต็ม6 ปีนี่ ไม่มีทางต่อได้เลยนอกจากต้องไปแก้กฎแก้ระเบียบในประเทศไทยซึ่งคงไม่มีใครแก้ให้คนคนเดียวมันไม่ถูกหรอกครับก็คงต้องไปนะฮะก็ เป็นช่วงเวลาที่ มีความสุขเพราะว่า คนไทยที่เนี่ยหมายความว่าในประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ รักกันแล้วก็ไม่มีปัญหากัน เล็กๆน้อยๆอย่างนั้นไม่ใช่ปัญหาแล้วครับคนหมู่มากอยู่ก็มีอะไรขลุกขลักบ้างแต่ปัญหาจริงๆไม่เคยมีนะฮะซึ่งเปรียบเทียบกับ คนอย่างผมที่อยู่ในประเทศอื่นๆมีเรื่องวุ่นวายมากมายครับผมอยู่มานี่จะ6 ปียังไม่มีเลยและไม่ใช่มีวันสุดท้ายเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ปลื้มใจว่าคนไทยที่นี่รักกันและมีความสงบ มีความสามัคคีเป็นอันหนึ่งอันเดียวนะครับ
จตุปัจจยานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ยาตกานัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย จตุปัจจัย พร้อมทั้งบริวารเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ขอ อนุโมทนาขอบคุณพระท่านเอกอัครราชทูต คุณอลิซาเบธและ เจ้าหน้าที่ สถานทูต พร้อมทั้ง ญาติพี่น้องของเราทุกคน ที่ ได้ มาร่วมกิจกรรมของทางวัด อยู่เนืองๆและก็วันนี้ด้วย วันนี้เนื่องจากเราจัดกิจกรรมเนื่องในวันพ่อแห่งชาติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์เป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงพระคุณอันประเสริฐ เป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงงานหนักมากที่สุด กว่าพระมหากษัตริย์องค์ใดๆที่มีอยู่ในโลกปัจจุบัน อาตมาได้ฟังที่ฝรั่งสัมภาษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวว่าพระองค์มีวางแผนอะไรไว้ไหม ที่จะทำแต่ละอย่างแต่ละอย่างวางแผนไหมพระองค์บอกว่า ไม่ได้วางแผนไว้ว่าจะต้องทำนั้นทำนี้รู้แต่ว่าอะไรที่เป็นประโยชน์ต่อพระสงฆ์นิกร อะไรที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนก็จะทำสิ่งนั้น คงไม่แปลกใจว่าโครงการต่างๆ 3,000 4,000 โครงการของในหลวง จึงแผ่ขยายออกไปทั่วทุกพื้นถิ่นของเมืองไทย จนพระสงฆ์นิกรชาวไทย ได้ถวายเกียรติอันสูงสุด ยกย่องพระองค์สูงสุดเป็นที่ มหาราช อายุโกภวะภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมา วาทานสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ขอบคุณนะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะค่ะ
บัดนี้ครบกำหนดตามปฏิญาไว้แล้ว จึงขอลาจากการถือบวชศีลจาริณี ต่อพระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงได้รับทราบว่า ข้าพเจ้าเป็นคฤหัสถ์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ